อันนี้แม่น้อยมาวัดเด้อวันนี้ รับศีล เรียบร้อยแล้วศีลห้าศีลแปด ขออนุญาต หลวงปู่เพื่อนให้ อัดคลิปหรือถ่ายทอดสดก็ได้แต่แม่น้อยไม่ถ่ายทอดสด แม่น้อยอัดคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้แม่น้อยมาวัดอันนี้ในวัดกำลังปรับปรุงนี่ อันนี้อยู่ในวัด นี่ อันนี้วัดป่า อยู่ในวัดป่านะคะ วันนี้แม่น้อยนอนที่นี่อยู่ในวัดนี้ค่ะ นี่ บริเวณวัด อันนี้ก็ กุฏินะนี่ กุฏิ กุฏิพระ นี่ กุฏิของ พระ อันนี้บริเวณนี้วัดหมดนะคะวัดหมด อืม นี่ วัด นี่ วัดวาอาราม เห็นไหมคะนี่ นี่ บริเวณวัดค่ะ ใช่หมดนี่ นี่ป่ากล้วยป่าอะไรก็ของวัดของวา เห็นไหมคะ นี่ นี่ นนประตูวัด เดินเดินไปไม่ไหวนั้นประตูวัดนะ นี่ บริเวณวัดหมด น้อยนอนอยู่ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะ แต่ หลวงปู่เพื่อน เพื่อนก็ไม่ว่าอยากถ่ายทอดสดเพื่อนก็อนุญาต แต่ดูก่อนแม่น้อยยังไม่ ไม่รู้ว่าจะถ่ายทอดสดหรือจะทำ แต่วันนี้อันนี้ขออัดคลิป อันนี้ก็วัดนี่ อันนี้ นี่อันนี้รั้ว เพื่อน แม่ชีก็มีเยอะอยู่ คนมาบวชมาอะไรเยอะมีแต่ข้าราชการมากัน นี่ นี่ อันนี้กำลังสร้าง เขายังไม่ได้ทำยังไม่เสร็จ ในบริเวณทำยังไม่เสร็จ อันนี้ข้างในมีเข่าบ่ได้เห็นบ่
เข้า เข้าได้อยู่ค่ะ
อืมจะไม่กล้าเข้าหรอกเนาะ กลัวเพิ่นไม่ให้ถ่าย ข้างในวัดอ่าที่เดิน เดินจงกรมเดินอะไรเดินในนี้นี่ อันนี้คือเดินจงกรมข้างในนี่ โอ้ทำงาน แม่ชีทำงานคนปูนคนอิฐ แม่นอนอยู่กุดใด
โอ้ยกดสมอง
ทางออกคุณวะโอ้กุดสวยๆนะ
กดนี่กดสมอง
โอ้ โอ้กุกกสมอ ที่ขาวๆเป็นบ่แม่
พอเข้าขากับพวกของเขาเฮ้
ไปไป
โอ้
ย
แม่ชีไปไหว้พระ อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อ หนูกำลังใครเรียกชื่อหนู
อันพวกหนูใดทั้งไหนเนี่ย
เอาไปไหนคะคุณแม่
ใครเห็นหนูดา
นี่จ้ะ
เหรอ
หนูได้อยู่นี่แหละจ้ะ
แล้วของเรายังไม่เอาลงมาเดี๋ยวนี้ใช่ไหม
ถ้าเอาเข้ามาก็เอามาไว้ข้างนี้ก็ได้
อยู่ในรถผม
จานรถอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวอันฝนตกเดี๋ยวมันจะเปียกไงถ้าอยู่ข้างนอก
ก็เอาเต้นเอาอะไรล่ะมา
นั่นแหละแม่
เออ
ฟังฟัง เอาเขามานี่เลยแต่สิไปสวดมนต์จะบึดแล้วกัน
เออเออ ไปซะเออเออเออไปเลย
กับหมู่ข่อยสิไปหิวปูนหิว
เออโอเค
ก็อยากสวดมนต์ก็ขึ้นไปนั่ง
เออเธอไปเลย
วันตามอัธยาศัยเด้อ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่อันนี้คือ ตรงแม่น้อยจะมาพักผ่อนมา จำศีลอยู่ที่นี่นะคะ แม่น้อยจะนอนห้องนี้ค่ะนี่ นี่เขาจะนอนกันแบบนี้ค่ะดูนะคะ เอาให้ดูนี่เห็นไหม นี่ นี่ จะกางเต็นท์กันแบบนี้นี่นี่เห็นไหมนี่ อันนี้เต็นท์นี่นี่ นี่แต่ละคนจะกางแบบนี้นี่ นี่จะนอนอยู่นี้ เนี่ยอันนี้ก็คือ จำศีลจำอยู่ที่นี่นะคะ นี่พวกแม่น้อยก็จะนอนอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ ก็คือมาจำศีลจะนอนอยู่ใต้ ใต้ถุนศาลา นี่อันนี้ นี่เห็นไหม นี่ก็คือจะนอนกัน อยู่ตรงนี้ใต้ศาลานี่ นี่พากันกางเต็นท์นอนตรงนี้แหละค่ะ อืม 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 สาธุอนุญาตบาดคำ พ่อแม่น้อยจะนอนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ นี่ ขออนุญาตเด้อปู่เอ้ย เนี่ยพอแม่น้อยจะกางเต็นท์นอนกันอย่างเงี้ยเนี่ย นอนอยู่ใต้ถุนศาลานี่ นี่ นี่กางเต็นท์กัน นอนอยู่ตรงนี้กันค่ะ นี่ นอนอยู่ตรงนี้กันนะคะ โอเค มิโอเมีย แม่น้อยก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ถ้ารักแม่น้อยกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ